ฟังก์ชันหนึ่งนะครับที่ถือว่าเป็นไฮไลท์อย่างหนึ่งของกล้องตัว G100 ตัวนี้เลยนะครับ ถ้าไม่พูดถึงก็เป็นไปไม่ได้แน่นอนนะครับ ก็คือในส่วนของไมค์ที่อยู่ในตัวกล้องนะครับ พิเศษยังไงนะครับ พิเศษก็คือว่าเขาสามารถที่จะปรับทิศทางการรับเสียงได้นะครับ คล้ายๆเปลี่ยน polar pattern นะครับ ซึ่งมันไม่มีมาก่อนในกล้อง mirrorless กล้อง DSLR ที่เราเห็นทุกวันนี้ ซึ่งเทคโนโลยีนี้นะครับเขาเรียกว่าเทคโนโลยี OZO นะครับหรือว่า OZO นะครับหรือว่า OCO แล้วแต่คนจะเรียกนะครับ เราจะเห็นเทคโนโลยีนี้ในโทรศัพท์มือถืออย่างโนเกียนะครับพานาเองเขาก็ใช้เทคโนโลยีนี้มาจากโนเกียนะครับ ก็เลยทำให้ตัวไมค์ใน G100 เนี่ยมีความพิเศษตรงสามารถที่จะปรับ pattern การรับเสียงได้นะครับ ซึ่งผมทดสอบมาเดี๋ยวเราจะไปดูกันครับผมโอเคครับ เดี๋ยวผมจะลองทดสอบเสียงเจ้า Panasonic ตัว G100 นะครับ ถ่ายคู่กับตัว GH5 อยู่ตรงนี้นะครับ โดยใช้ไมค์ที่ตัวกล้องทั้ง 2 ตัวเลยนะครับ ผมอาจจะมองสลับไปสลับมากล้อง 2 ตัวนะครับ เพราะว่าเนี่ยผมจะถ่าย setup ให้ดูนะครับว่าเนี่ย ผมวางไว้ใกล้ๆกันเลย แล้วก็ทางนู้นก็จะมีการอีกสักพักก็อาจจะมีการแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เดี๋ยวแพ็คของนะครับ ทางนู้นก็จะมี บัญชีนะครับเขาก็คุยกันปกตินะครับ เดี๋ยวเราลองมาลองทดสอบดูนะ แล้วก็ระยะเนี่ยประมาณ1ฝ่ามือนะครับ ที่จะอยู่ถึงตัวกล้องนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะลองเสียงกันดูนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง ไม่รู้ว่าเมื่อกี้ได้ยินเสียงเป็นยังไงบ้าง ตัวกล้อง2ตัวนะครับ ผมใช้ไมค์กล้องอย่างเดียวเลยนะครับ แล้วก็ บรรยากาศคนอื่นก็จะทำงานกันไปนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับ ส่วนระบบ ไมค์นะครับของ G100 OZO นะครับ ผม ใช้แบบ auto เลยนะครับ ตอนนี้นะครับ ใช้แบบ auto เลย ซึ่งก็ ระบบเสียง OZO ตัวนี้นะครับ ระบบเสียงของ G100 ตัวนี้นะครับเขาถ้าเราเลือก auto เนี่ยเขาจะเลือกนะครับว่าใช้ระบบ เสียงแบบ tracking หรือว่าใช้แบบ surround นะครับ เป็นการ auto ระหว่างของอันเนี้ย ซึ่งกล้องเขาก็จะคิดเอาเองแหละนะ โอเค ประมาณนี้ครับ